นอกจากองค์พระพิฆเนศที่เป็นจุดเด่นแล้ว ภายในวัดสมานรัตนาราม ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่อีกหลายองค์ด้วยกัน ที่ผู้คนนิยมมาสักการะและขอพร คือพระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์108กร มีความเชื่อที่ว่าไปไหว้ขอพรพระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์108กร ความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทันใจ พระราหู ตามความเชื่อในการขอพร บูชาพระราหู จะทำให้เกิดโชคลาภและความสำเร็จและการแก้ปีชง พระโพธิสัตว์กวนอิม ปางประทานบุตร เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หากมาไหว้ขอพร จะนำมาซึ่งโชคลาภดังปรารถนา ท้าวมหาพรหม เป็นที่สักการะบูชาตามความเชื่อ หากมาขอพรในเรื่องหน้าที่การงาน จะส่งผลให้ประสบความสำเร็จ